ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ป้าดพี่น้องคะ นก ก็ยังนกคอคอกระตูนนี่ไหม บังดู บินเต็มอยู่ ไม่ค่อยไม่ค่อยเห็นเป็นแบบนี้ อยู่สวนสาธารณะ กลางเมือง Wollongong กลางเมืองเลยค่ะ พ่อใหญ่เรามีนัด พบหมอ ตรวจ มะเร็งผิวหนัง เหมือนกับตรวจทุกหนึ่งเดือน พี่น้องคะมันอยู่ที่ช่วงวัยที่จะมีความเสี่ยง เขาก็จะแบบนัดตรวจทุกระยะสินะ ยังไม่ได้เป็นนะคะตรวจคัดกรอง <laughs> พยายามหันกล่องหนีคน <laughs> เวลานาทีมีราคา มีค่ะ <laughs> อยากได้คลิป อยากพูดเรื่องหัวข้อวันนี้เนาะ บางทีเราไม่รู้อาจจะ เอ่อเผลอทำผิดหรอกอะโดนปรับหลายอย่างสินะก็คือการขึ้นรถสาธารณะ รถไฟ รถไฟกับรถเมล์ เขาห้ามไม่ให้ อ่ายกเท้า ไปวางบนเบาะ บนเบาะนั่ง เวลาเขานั่งรถจังสิเนาะค่ะอาจจะเผลอเอาขา ขึ้นไปว่างกันบนเบาะข้างหลังสินะอันนี้เขาห้าม ถ้าเขาเจอก็จะแบบ อ่าโดนปรับหลายสินะ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่ง ที่นี่ อ่าเรื่องการถ่ายรูป เรื่องการถ่ายทำวิดีโอสินะคะถ้าเราทำอยู่ อ่าห่างๆไม่สามารถระบุ ตัวบุคคลได้ ก็โอเคอยู่ แต่ว่า เราไม่มีสิทธิ์ไปยกกล้องถ่ายรูปยกกล้องยกโทรศัพท์ขึ้นใกล้ๆหน้าคนอื่นนั่นสินะคะทำไม่ได้ บางที่เขาอาจสิเผลอที่จริงเขาบ่ได้ถ่ายเขาดอกเขาสิถ่ายเขานี่ละ อันนี้ก็ก็ต้องระวังนะคะ อีกอย่างหนึ่งสำคัญมานี่ เด็ก เด็กหน่อยเขาเราไม่ถ่ายรูปเด็กอยู่แล้วถ้าไม่ใช่ลูกหลานเรา แต่ว่า สิ่งที่ต้องระวังเนาะ ญาติพี่น้องของแฟนเฮาเสียลูกหลานเพิ่นนั่นเสีย เขาจะการการแนะนำให้รู้จักหรืออะไรนี่เปรียบเสมือนผู้ใหญ่เลยเขาก็เซ่ทักทาย หรือไม่ก็จับมือ shake hand ยินดีที่ได้รู้จักแล้วเอ่ยชื่อเขา ไม่ให้สวมกอด บ่ให้สวมกอดบ่ให้ จับแก้มอุ้ยเป็นตาเป็นตาฮักแท้คือไทยคือไทยคือไทยจังซี้ ไม่ให้ทำอย่าทำ เฮ็ดบ่ได้อีหลีค่ะเรื่องเนี่ยไม่ไม่ Lunee ระวังระวังจนกลายเป็นเกรง เพราะว่าเด็กฝรั่งเขาน่ารัก เขาจะทำเสมือน เป็นผู้ใหญ่คือกันนั่นสินะ ขนาดเราเป็นปู่เราเป็นตาเสีย เขาเจอลูกหลานเขาเขาก็ไม่ได้สวมกอดพี่น้อง <laughs> เขาแค่ shake hand เขาแค่จับมือ เราก็เอ้ยซื่อเราก็ถามว่าเธอสบายดีบ่เขาก็คือกันเด็กน้อยคือกัน มันมันเป็นประเพณีปฏิบัติของเขา <laughs> เนาะค่ะพี่น้อง ไม่ค่อยได้ บ่ค่อยมาบ่ค่อยได้มีโอกาสทำคลิปข้างนอก แสงมันจ้าอยู่นะขนาดอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ <laughs> ก็เป็นตื้นๆหนาจากของอยู่ปกติทำคลิปแต่ในบ้านเนาะนั่งทำอยู่ในบ้านเนาะ <laughs> ข้างหน้าเป็นที่รับฝากรถ สิบห้าเบิ้งพี่น้อง ตรงนี้ยังเข้ามาจอดอยู่ในอ่าเป็นเป็นที่เขาทำให้ฝากจอดรถเนาะ ในสวนสาธารณะแต่ว่าถนนด้านข้าง ถนนเส้นนี้ทั้งสายเลยนะคะ เขาจะทำเป็นที่จอดรถ อ่าบ้านเฮาเอิ้นริมฟุตบาทเนาะแล้วก็กลางถนน คือจอดอ่าจอดทั้งข้างถนนแล้วก็ ข้างถนนสองข้างเลยนะคะ แล้วก็จอดตรงกลาง จอดได้ครั้งละ สี่ชั่วโมง สี่ชั่วโมงนี้จ่ายสองเหรียญ พยายามอ่าหมุนหมุนกล่องนี้นะคะ หมุนกล่องนี้ เนี่ยเห็นไหมรถ รถตัดหญ้า รถตัดหญ้าทำสวน สีส้มข้างหน้าที่ออสเตรเลียเขาก็จะใช้อย่างนี้พี่น้องค่ะเขาใช้รถใช้ เครื่องทุ่นแรง ในการทำงาน ในการตัดแต่งต้นไม้ในการตัดหญ้า แล้วก็จะเก็บเรียบร้อยเก็บเขาไม่เอาไปทิ้งนะคะเขาเอาไปทำ เขาเอาไปเฮ็ดดินเฮ็ดปุ๋ยไหมคะ แล้วก็ส่งออกมาขาย ย่างมานั่งหม่องเก่ากัน นั่งรอ รอพ่อใหญ่ อธิบายต่อเรื่องจอดรถครั้งละสี่ชั่วโมง จ่ายสองเหรียญ บางบางที่ก็ ถ้าถ้าในถ้าถ้าขับเข้าไปในเมืองเนาะในข้างในอีกเนาะก็จะจอด บางที่ก็คือ จอดได้สองชั่วโมง แต่ไม่ได้จ่าย ถ้าครบสองชั่วโมงปุ๊บ คุณก็ต้องมาเคลื่อนรถไปจอดที่ใหม่ ยากอยู่เด้ค่ะ ขนาดพ่อใหญ่หม่องใดที่เราบ่มั่นใจเราสิบ่จอด กับถ้าเบิ่งแล้ว เขาจะต้องทำธุระไม่เสร็จภายในสองชั่วโมง เขาไม่มั่นใจ เขาก็จะไม่จอด อย่าง Lunee อาทิตย์ก่อน ขับรถมาเอง ปกติก็จะจอดที่สถานีรถไฟ <laughs> วันนี้มันเต็ม ช่วงเช้าส่วนมากจะเต็มเนาะ เพราะว่าคนก็จะมาจอดรถเอาไว้ที่ ที่สถานีจอดรถของของรถไฟแล้วเขาก็จะขึ้นรถไฟไปทำงานนั่นสินะคะ มีมีเด็กน้อยมาถีบจักรยานบ่แม่นเด็กน้อยดอกวัยรุ่น ถีบจักรยานออกกำลังกาย <laughs> ทีนี้อ่าหม่องจอดรถมันเต็ม ฉันก็บ่กล้าจอดที่จริงพ่อใหญ่น่ะเล่าเล่าบอกอยู่เด้ว่า ถ้าสถานีรถไฟที่จอดรถเต็มอ่ะ เจ้าเบิ่งดีๆเด้อว่ามันจอดได้จักชั่วโมง แล้วเจ้าจอดถืกช่องบ่จั่งซี้นะแล้วย่านฉันไปจอดทับหม่องป้ายรถเมล์ตรงป้ายรถเมล์ถ้าถ้าไม่ใช่อ่าการใช้อ่าผู้โดยสารใส่หลายสินะคะ ไม่ใช่ในที่ชุมชุมชนไหมเขาก็จะแค่ติดป้ายเฉยๆ bus stop เฉยๆ ตรงตรงละตรงนั้นน่ะก็คือห้ามจอด จอดนี่เขาปรับหลายพี่น้อง เสียเงินหลาย เสีย point อีก แล้วก็จะมีสัญลักษณ์อีกเด้ สัญลักษณ์ที่เป็นเป็นสีเหลืองแล้วก็ขีดไขว้เหมือนเหมือนตาหมากฮอตนั่นสินะ ถ้าลักษณะอย่างนั้นน่ะ ห้ามห้ามเราขับรถไปจอด ห้ามเราขับไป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 เล่นนั่นนั่นสิไหมคะ มีกฎกติกาเยอะเขาต้องเรียนรู้ คือมันมันไม่ใช่ผิดแล้วโอ้ขอโทษนั่นสินะคะ ไม่ใช่ค่ะ ผิดแล้วโดนปักโดนปรับโดนหักแต้มคนที่นี่จะแบบว่าอ่าเขากลัวการทำความผิดไหม เรื่องเล็กๆน้อยๆสำหรับบ้านเฮาสิบ้านเขาบ่แม่นเรื่องน้อยจังซี่ไหมคะเป็นเรื่องใหญ่เพราะระบบข้อมูลการการจัดเก็บของประเทศออสเตรเลียเนี่ยเขาลิงก์หากันหมด ย้ำนะคะ ลิงก์หากันหมดเฮาไปเฮ็ดหยังอยู่ไสเฮาขึ้นรถเราใช้บัตรเฮาใช้บัตร tap เนาะบัตร Opal Card บัตรจังของพ่อใหญ่เสียเพิ่นใช้บัตรอ่า เคินบัตรอีหยังก็บัตรผู้สูงผู้สูงอายุไหมคะ แบบนั้นล่ะ เราแท็บปุ๊บเขาจะรู้เลยว่าเราขึ้นรถในเวลานี้ อ่าเบอร์นี้สายนี้ไปลงนี่จังซี่ไหมคะ เขารู้หมดเขาเช็คเขารู้หมด บ้านเราเนี่ยเป็นข้อมูลส่วนตัวหลายๆอย่าง หน่วยงานรัฐบาลบ่สามารถเข้ามาเอาข้อมูลได้แต่ว่าอยู่นี่ เขาควบคุม ประชากรของเขาได้ ตามกฎหมายถูกต้องตามกฎหมาย แล้วก็ข้อมูลการจัดเก็บ แน่นอนมาก พี่น้อง เว้าซ้ำนี่หนึ่งกับเวลากับแลนเร็วเร็ว <laughs> คลิปหน้าจังพ้อกันใหม่ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ